ปิดท้ายข่าววันนี้หมายถึงเบรกนี้นะครับด้วยการ์ตูนขาประจำของคุณกวดนะครับขาประจำวันอาทิตย์ฮะ VIP 4.0 ฮะ VIP ก็คือบุคคลที่สำคัญ
อ่าครับ
มากๆนะครับนี่ฮะดูครับ แขก VIP นี่ฮะโควิด -19 ครับสบคครับนี่ฮะ ทางขวามือครับเสื้อแดง VIP ครับแลมโบ้อีสานรอดทุกคดี
อืม
นะครับอีกช่องหนึ่งครับลงมาข้างล่างซ้ายมือครับสส VIP ครับรุกที่อุ้มไก่อยู่ ขาแป้ง <laughs> นี่ฮะ ถัดไปครับพรรค VIP บัตรเขย่งครับส่วนกรรมการก็เหมือนเป็นคนตาบอดมองไม่เห็นนะครับนี่ฮะอีกช่องหนึ่งครับนายพล
อืม
VIP ไม่รู้ไม่เกี่ยว ไม่รู้ไม่เกี่ยวนี่ครับอันนี้แสบจัดครับรองเท้า VIP ครับอันนี้เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นที่ระยองฮะจับนักศึกษาครับแลบลิ้นแผลบ
โอ้โหลิ้นนั่นเหรอนั่นเหรอลิ้น
ลิ้นยาวเหยียดเลยนะฮะอีกฝั่งกลัวบิ๊กตู่ติดโรค
อ๋อ
หมายถึงว่านักศึกษาไปประท้วงเนี่ยต้องจับไงตามพรก
อืม
ควบคุมโรคพรบควบคุมโรคนะครับนี่ฮะ
อืม
สุดท้ายครับนายก VIP ครับก็ขอโทษด้วยแล้วกัน <laughs> นี่ฮะ